สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับอยู่กับเจ้าไฮบริดตัวยักษ์ใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริด off grid ระบบหม้อแปลงเทอร์ลอย 6 กิโลวัตต์หรือว่า 6,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้หนักมากนะครับ ใช้หม้อแปลงเทอร์ลอยลูกเบิ่มเบอเทิมเลยนะครับ ยกขึ้น test ทีเนี่ยหลังแทบหักนะครับ เดี๋ยวมาดูค่ากระแสค่าพารามิเตอร์ต่างๆก่อนนะครับ อันนี้ฝั่ง MPPT ป้อนเข้าประมาณ 100 โวลต์ limit กระแส 2.5 แอมป์นะครับ กินกระแสฝั่งแบตอยู่ประมาณ 18 แอมป์นะตอนนี้นะครับ sine wave output ปกติ 50 เฮิรตซ์นิ่งๆนะครับ สวยงามเลยนะครับเป็นเครื่องไฮบริดตระกูลหม้อแปลงเนี่ยคลื่นจะค่อนข้างสวยนะครับ แรงดัน output 234 โวลต์นะครับ โหลด 1,000 วัตต์นิดๆ กินกระแส 4.6 แอมป์นะครับโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับมาด้วยอาการก็มีร่องรอย MOSFET ช็อตมานะครับ แล้วก็บอร์ด MPPT มีปัญหาระบบชาร์จไม่ทำงานนะครับก็ตอนนี้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตัวเครื่องทำงานปกตินะครับไหนๆได้ test งานหม้อแปลงแล้วก็จะมาพูดถึงเครื่องอินเวอร์เตอร์ตระกูลไฮบริดหม้อแปลงให้ฟังกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าโหลดหนักๆโหลดกระชากกระชั้นดิบๆเถื่อนๆเนี่ยไอ้เครื่องหม้อแปลงแบบนี้ก็จะได้เปรียบนะครับ โหลดกระชงกระชากมอเตอร์ตู้เชื่อมนะครับ เครื่องอินเวอร์เตอร์ระบบหม้อแปลงเนี่ยจะรองรับค่อนข้างได้ดีกว่านะครับพูดง่ายๆว่ามัน โหลดสมบุกสมบันเนี่ยหม้อแปลงดีกว่านะครับ ดีกว่าแบบ switching นะครับ ถ้าเป็นเครื่องตระกูล switching เนี่ยนะครับพวกมอเตอร์ตัวใหญ่ๆก็จะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเปรียบเป็นรถเนี่ยอันนี้ก็จะเหมือนตระกูลพวก 10 ล้อ 18 ล้อนะครับ ถ้าพวก switching ก็กลายเป็นพวกรถเก๋งรถปิกอัพนะครับเฟอร์รารี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่สไตล์สมบุกสมบันเนี่ยเครื่องหม้อแปลงจะได้เปรียบกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเมื่อมันมีข้อดีมันก็มีข้อเสียนะครับ ข้อเสีย หลักๆของมันเลยเนี่ยนะครับ ถ้าเครื่องเกรดเท่ากันเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกัน เครื่องที่เป็นระบบหม้อแปลงนะครับ จะมีราคาที่สูงกว่า อันนี้คือข้อเสียข้อแรกนะครับ ราคาสูงกว่า ข้อเสียข้อที่2นะครับ ก็คือมีขนาดใหญ่ขนาดหนักกว่านะครับ ติดตั้งค่อนข้างยาก อย่างเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าจะเอาไปแขวนผนังเนี่ยรับรองเหงื่อตกกันแน่นอนนะยก2คนยังเหนื่อยเลย หนักมากนะครับ ส่วนข้อเสียข้อต่อมานะครับ เป็นข้อใหญ่พอสมควรก็คือว่า มันมีค่า efficiency หรือว่าค่าประสิทธิภาพในการผลิตพลังงานเนี่ยน้อยกว่าระบบ switching นะครับเดี๋ยวใครงงอีกว่าระบบ switching เป็นยังไงนะครับ ก็เป็นเครื่องตระกูลแบบนี้แหละนี่พาดูตัวอย่างกันสักหน่อยหนึ่งนี่ อันนี้ก็ใช่นะที่จริงนะครับเนี่ย hybrid switching นะครับก็ตระกูลแบบนี้นะครับเครื่องแบนๆบางๆติดผนังแบบนี้แหละก็จะเป็นจำพวกเครื่อง hybrid switching นะครับส่วนหม้อแปลงมันก็จะตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับค่าผลิตพลังงานเนี่ยมันทำได้น้อยกว่านะครับพูดง่ายๆว่าภาษาชาวบ้านเลยมันกินแบตกว่านั่นเองนะครับถ้าโหลดน้อยๆเนี่ยไม่เกิน 400-500 วัตต์ข้อแตกต่างยังไม่เห็นมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าโหลดหนักเยอะๆขึ้นไปเช่น 1,000 วัตต์ขึ้นไป 2-3,000 วัตต์เนี่ยจะเริ่มเห็นข้อแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะครับถ้าโหลดที่เท่ากัน 3,000 วัตต์เครื่องหม้อแปลงเนี่ยจะกินแบตเนี่ยประมาณ 3,500-4,000 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับแต่ในส่วนของระบบ switching นะครับโหลดเท่ากันที่ 3,000 วัตต์อาจจะดึงแบตมาที่ประมาณ 3,000 ต้นๆนะครับ 3,100 3,200 แต่ถ้าเป็นไฮบริดตระกูลหม้อแปลงโหลด 3,000 วัตต์เท่ากันอาจจะกินมาถึง 3,500 เกือบ 4,000 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าค่าประสิทธิภาพมันน้อยกว่ามันสูญเสียเยอะกว่านั่นเองนะครับใช้โหลดเท่ากันเนี่ยแบต คนที่ใช้เครื่องหม้อแปลงแบตจะหมดก่อนนั่นเองนะครับพูดง่ายๆนะมันกินไฟเยอะกว่านั่นเองนะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับมันก็ใช้งานได้หมดทั้งเครื่อง switching และเครื่องหม้อแปลงนั่นแหละเลือกเอาตาม ความสะดวกและเลือกเอาตามการใช้งานใครที่อาจจะใช้สมบุกสมบันหน่อยโหลดหนักๆมอเตอร์หลายๆตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำอาจจะมีเครื่องมือช่างด้วยนะครับบางคนเอาไปเชื่อมก็มีอย่างเงี้ยเครื่องตระกูลหม้อแปลงมันรับได้ดีกว่าแต่อย่างที่บอกมันกินไฟกว่าในโหลดที่หนักๆนะครับนะเราก็ต้องยอมรับข้อดีข้อด้อยของระบบแต่ละระบบนะ มันเป็นข้อจำกัดนะครับว่าโหลดหนักๆเนี่ยค่าเปอร์เซ็นต์ค่าสูญเสียเนี่ยมันจะเยอะตามขึ้นไปด้วยในขณะเดียวกันเครื่องไฮบริดตระกูล switching เนี่ยโหลด น้อยหรือโหลดมากเนี่ยค่า efficiency เนี่ยมันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับค่าประสิทธิภาพเนี่ยอยู่ประมาณ 80-90% ขึ้นในส่วนของเครื่องไฮบริดตระกูล switching แต่ถ้าเป็นเครื่องหม้อแปลงเนี่ยค่าประสิทธิภาพนะครับจะอยู่ที่ 70 ถึง 80% หรือ 85% ประมาณนี้ยิ่งโหลดเยอะค่าประสิทธิภาพตรงนี้ยิ่งลดลงนะครับยิ่งโหลดเยอะยิ่งกินไฟพูดกันตรงๆประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เอามาฝากกันนะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะมันก็ใช้ได้หมดแหละนะครับระบบบ้านผมเนี่ยผมก็ใช้อยู่เครื่องตระกูลหม้อแปลงนะครับเพราะมันถึกมันทนใช้งานมาหลายปีแล้วก็ยังไม่พังก็มีนะครับแต่เราก็ต้องยอมรับข้อเสียว่ามันกินไฟกว่าระบบอื่นเขา นะครับใครชอบสาย high volt ต่ออนุกรมแผงมาเยอะๆก็เล่นระบบ switching ไปแต่ใครชอบโวลต์ต่ำๆดูแล้วไม่อันตรายมากก็เล่นระบบหม้อแปลงก็ได้เหมือนกันนะครับใครไม่ซีเรียสเรื่องที่ว่ากินแบตเยอะกว่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นหม้อแปลงได้ผมก็ใช้ระบบหม้อแปลงอยู่ด้วยระบบ switching ผมก็ใช้เพราะฉะนั้นข้อดีข้อเสียต่างกันเลือกเอาตามความชอบและตามการใช้งานก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ